สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รถดีอยากขายนะครับช่องเราวันนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับรถยนต์มือ2คุณภาพดีอีกแล้วนะวันนี้นะครับเราได้รถแนว SUV นะครับเป็นทั้งรถครอบครัวเนาะหรือไม่ครอบครัวก็ขับได้นะครับก็เป็นรถพิมพ์นิยมนะครับของยานยนต์บ้านเรานะครับวันนี้ก็รถยนต์มือ2คันนี้สภาพดีคันนี้นะครับมาพร้อมนะครับเสิร์ฟให้กับคนที่กำลังมองหารถคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ SUV นะครับรถคันนี้เป็น Honda CRV นะครับเป็นตัว 2.0 เบนซินนะครับเป็นรถรุ่นปี 2015 นะครับรุ่นย่อยเขาเป็นรุ่น S นะครับตัวนี้เป็นตัว SUV นะรถคันนี้ครับเป็นรถ ไมล์แท้ครับผมวิ่งมานะครับไมล์แท้ 130,000 กิโลนะครับ ไม่มีชนนะครับไม่เคยลงแก๊สมาก่อนนะครับ รับประกันนะฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2.79% นะครับ คันนี้สวยมากครับวิ่ง 130,000 และรถคันนี้ book service คู่มือของรถคันนี้มีอยู่ครบนะครับและเข้าศูนย์แท้นะ ไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยลงแก๊สและมือเดียวขับรักษาดีมาตลอดครับผม เครื่องแน่นนะบอกเลยนะครับผมอ่ะ น้องอูครับ เรารับประกันให้1ปีนะสำหรับรถยนต์ Honda CRV 2.0 คันนี้นะครับตัวนี้เป็นปี 2015 แท้นะอ่ะน้องอูค่อยๆสไลด์ครับ รถคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับเปลี่ยนแม็กมานะแม็กลายที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นแม็กลายดาว 5 ก้านนะครับผม เป็นลักษณะ two-tone นะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็มีสีเงินเมทัลลิกนะครับแทรกตรงลายดาวเนาะ ใครที่มองหารถสวยๆและอยากได้แม็กสวยๆคันนี้ตอบโจทย์นะครับผมอ่ะค่อยๆขยับไปครับน้องอู รถคันนี้ปีภาษีหมดปี 64 เดือนสิงหานะซื้อไปใช้ไม่ต้องต่อนะครับกระจกทุกบานครับของรถคันนี้ยังเป็นกระจกเดิมๆจาก Honda นะครับเดิมๆจาก Honda เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับผมค่อยๆสไลด์ไปครับ ค่อยๆสไลด์ไปนะโอเค ครับรถคันนี้ฟรีดาวน์ครับจัดเต็มนะครับ6 ปีนะครับผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 10,000 ไม่เกิน 11,000 บาทนะครับด้านหลังของรถคันนี้ครับมีกล้องมองหลังนะ ใกล้ๆซูมก่อนมีกล้องมองหลังนะครับเจ้าของเดิมติดมาให้นะครับแล้วก็มี parking sensor นะครับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะครับ2จุดนะ สวยครับคันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะคันนี้เป็นรถสีดำนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับฟรีดาวน์นะราคารถคันนี้ครับอยู่ที่ 589,000 บาทสนใจติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ ด้านข้างมีบันไดด้วยนะครับสำหรับอันนี้ติดมาให้นะรถคันนี้แต่งพร้อมนะแม็กก็แต่งมานะครับบันไดก็มีให้นะครับอันนี้คือสภาพโดยรวมด้านนอกของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ดูด้านหน้าก่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกเรื่องนิดนึง รถคันนี้ด้านหน้านะครับ ไฟมีไฟ daytime running light นะครับ มีไฟ daytime นะ ซูมใกล้ๆนิดนึงครับ แล้วก็ไฟเป็นไฟแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะ เวลาเราเข้าในที่มืดมันก็จะเปิดอัตโนมัตินะ ถ้าเราตั้งโหมดนะครับ อยู่ในโหมดอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านข้างด้านล่างด้วยเนาะ ครับ รถคันนี้พร้อมนะครับ เพียงแค่เติมน้ำมันก็ขับได้ ตัวนี้เป็น Honda CRV ปี 2015 รุ่นย่อยตัว S นะครับ SUV นะครับ รถคันนี้ราคา 589,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูสภาพหน้าห้องเครื่องของรถคันนี้ว่าพร้อมใช้และสมบูรณ์ขนาดไหนไปดูเลยครับ โอเคครับ เรามาดูสภาพภายในหน้าห้องเครื่องนะครับของเจ้า Honda CRV 2.0 ปี 15 นะครับ รถคันนี้วิ่งมาไมล์แท้นะครับ 130,000 กว่ากิโล เป็นรถมือเดียวนะครับ เช็คระยะ ทุกระยะมานะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของประวัติรถคันนี้นะครับอ่ะน้องอู่เราซูมสภาพหน้าห้องเครื่องนี้เรา service มาแล้วนะทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ รอย marking บริเวณข้อต่อหรือหัวน็อตยังมีรอย marking เดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมให้ข้อมูลของ มิติหรือสเปคของเครื่องยนต์รถคันนี้นิดหนึ่งนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะครับ 4 สูบนะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แล้วก็แรงม้าสูงสุดให้ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 190 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้คือสเปคของรถเขานะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 speed นะครับ รถคันนี้ครับขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เป็น front wheel drive นะครับผม ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับผม นี่คือสภาพของเครื่องยนต์นะ เราให้ดูเต็มๆเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงเรา service มาแล้วนะมาดูน็อตยึด ฝากระโปรงหน่อยนิดนึงครับ โอเค เห็นไหมครับน็อตยึดฝากระโปรง เดิมนะครับ เราไม่ได้พ่นสีทับนะ เดิมๆจากโรงงาน ค่อยๆสไลด์มาเลยน้องอู่ นะครับ หน้าคานของรถคันนี้ หน้าคาน เดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก เรากล้ารับประกันครับรถคันนี้นะครับ ค่อยๆสไลด์มาครับรถคันนี้ รถคันนี้ด้านในนะครับ มี DVD มีกล้องถอยหลัง สวยสุดในรุ่นนะ บอกเลยนะอ่ะอีกด้านหนึ่งครับน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ อีกด้านหนึ่งยังเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะ อันนี้คือสภาพหน้าห้องเครื่องของรถคันนี้ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ สมบูรณ์นะครับ เดิมๆนะ สภาพหน้าห้องเครื่องก็ยังเป็นสภาพเดิมๆนะครับค่อยๆดูไปค่อยๆสไลด์เนี่ยคานคันเดิม แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงครับน้องอู่ค่อยๆซูมไป สติกเกอร์มอกนะครับ สติกเกอร์ที่เป็นบาร์โค้ดที่เป็น ในส่วนของตัวเลข ตัวถังทุกอย่างอยู่ครบนะ อันนี้ติดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งแกะหรือไปหาสติกเกอร์ใหม่มาติดนะครับ เป็นสติกเกอร์เดิมๆตั้งแต่วันที่อยู่โรงงานจนถึงณบัด now นะครับ ณบัดนี้นะ โอเค ก็สเปครถประมาณนี้ แล้วก็ น็อตยึดหน้าตัวถังประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยๆครับมีตา Honda เนาะเป็นรถพิมพ์นิยมครับที่รับความนิยมมากๆสำหรับคนไทยแล้วนะ แล้วก็เป็นรถที่พูดตรงๆเลยเป็นรถที่สภาพคล่องสูงนะครับก็คือว่าซื้อมาขายไปคนนิยมใช้นะครับในส่วนของศูนย์บริการไม่ต้องถามเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับแล้วก็อู่นอกก็ยังเต็มอยู่นะอันนี้คือสภาพทั้งหมดนะครับที่เป็นบริเวณตัวถังหน้าเครื่องนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปจบที่ภายในว่ารถคันนี้ภายในเป็นยังไงอ่ะไปดูเลย โอเคครับเราเข้ามาใน รถยนต์ CRV นะครับตัวนี้ 2.0 ตัวรุ่นย่อย S นะครับปี 2015 อ่ะเรามาดูเลขไมล์ก่อนคันนี้มือเดียวไมล์แท้อ่ะค่อยๆสไลด์มาครับน้องอู่ ผมเปิดให้ดูเต็มๆนะโอเค รถคันนี้นะครับไมล์แท้นะ 133,000 กว่าโลนะ 133664 นะครับรถคันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับสภาพใหม่ไม่ต้องห่วงนะ รถมือเดียวนะครับโอเค พวงมาลัยก่อนเลยพวงมาลัยรถคันนี้ตามสเปคก็คือเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะซ้ายวิทยุขวาก็เป็น cruise control นะครับสภาพของพวงมาลัยประมาณ 85% ครับอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าไม่ได้มีผลต่อการสัมผัสของเราอยู่แล้วมันเป็นแค่รอยลอกนะใช้รถคันนี้ใช้มาประมาณ5 ปีละถือว่า กับแสนกว่าโลนี่ก็ถือว่า make sense นะถือว่าสมเหตุสมผลนะครับกระจกรถทุกบานเป็นกระจกเดิมจาก Honda ฟิล์มที่ติดรถมานะครับยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ไม่มีรอยด่างนะครับไม่มีรอยน้ำเนาะยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับเรากลับมาที่หน้าคอนโซลอีกรอบหนึ่งไมล์แท้บอกไปแล้วพวงมาลัยเป็นแบบไหนบอกไปแล้วหน้าจอครับด้านบนนะครับเป็นหน้าจอจากโรงงานนะครับจะบ่งบอกในเรื่องของการใช้งานเชื้อเพลิงนะครับ เป็นบ่งบอกในเรื่องของการใช้งานเชื้อเพลิงเนาะว่าเชื้อเพลิงยังวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับ นะ แล้วก็วิ่งได้อีกเท่าไหร่จากน้ำมันที่มีอยู่แล้วบอกเวลาของ เวลาปกตินะครับแล้วก็ตรงกลางครับ เจ้าของเดิมได้ไปติดมานะครับเปลี่ยนเป็นจอวิทยุแบบสัมผัสได้เป็นทัชสกรีนนะครับสามารถเล่น DVD CD วิทยุต่างๆได้นะครับรวมถึง สามารถที่จะมองไปกล้องถอยหลังได้รถคันนี้ ติดเป็นกล้องถอยหลังมานะเดิมฟังก์ชันนี้ไม่ได้เป็นฟังก์ชัน ในเรื่องของกล้องถอยหลังแต่ว่าคนเดิมเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยไปติดเป็นจอ DVD มานะครับรวมกระทั่งถึง สามารถเวลาเราถอยหลังเนี่ยมองเป็นกล้องถอยหลังได้ด้วยนะครับอันนี้คือสภาพภายในของเจ้าตัว CRV 2.0 นะครับรุ่นย่อย S ปี 15 นะครับสภาพเบาะอยู่ประมาณ 80% up นะครับเครื่องเกียร์นะครับของ รถคันนี้นะครับเรารับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับในเรื่องของ ระบบความปลอดภัยมี Airbag นะครับมี ABS ให้นะอันนี้คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์รถคันนี้พร้อมใช้งานครับรถคันนี้ จัดเต็มได้นะครับฟรีดาวน์ได้รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 589,000 บาท 589 นะครับสนใจนะครับติดต่อนะครับ 0628242551 รถดีอยากขายเราพร้อมนะครับที่จะให้ข้อมูลนะครับรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นรถเช็คทุกระยะนะครับมี book service มีคู่มือพร้อมที่สำคัญรถคันนี้กุญแจครบนะ รถคันนี้กุญแจครบนะครับมี2ดอกนะปกติเวลาเราซื้อรถบางคนซื้อมือสองอันได้ดอกเดียวนี้เราให้กุญแจครบ2ดอกนะครับรถมือเดียว ยังไงใครสนใจอย่าลืมนะครับเบอร์อยู่ข้างล่างอะไรอย่างรถทั้งหมดอยู่ข้างล่างนะครับน้องอู่ซูมด้านหลังให้ดูนิดนึงครับ เบาะหน้าเบาะหลังเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ด้านหลังสามารถที่จะวางของทั้งแนวตั้งนะครับและแนวนอนได้นะ ด้านหลังสุดนะครับ วางของแนวตั้งและแนวนอนได้เข้ามาแล้วสภาพของรถไม่มีกลิ่นเหม็นอับเหม็นชื้นนะครับกลิ่นแอร์เราสตาร์ทไม่มีกลิ่นเหม็นอับเหม็นชื้น นะครับผมอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นทำงานได้ตามปกตินะครับอย่างเช่นไฟอ่านหนังสือนี้ผมเปิดไฟอ่านหนังสือก็คงยังติดเหมือนเดิม นะครับผมกระจกมองข้างของรถคันนี้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะเดี๋ยวน้องอูดูว่าใช้งานได้ไหมดูนะฮะ กระจกมองข้างรถคันนี้เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับลำโพงทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับผม โอเคสำหรับรถคันนี้ สุดท้ายนี้นะครับ Honda CRV 2.0 เบนซินรุ่นย่อย S ปี 2015 ราคา 589,000 บาทนะครับรถคันนี้จุดเด่นครับ 1 ไมล์แท้ 2 ครับผมรถคันนี้เราประกันโครงสร้างว่ารถคันนี้ประกันโครงสร้างเดิมนะครับ 3 เครื่องเกียร์เรารับประกันให้เลยนะครับ 1 ปีเต็มหลังจากวันที่ท่านออกรถนะครับผม บอกเลยว่าไม่แพงนะครับสมเหตุสมผลมากๆนะครับกับรถพิมพ์นิยมเจ้าตัว CRV คันนี้นะครับใครนะครับที่มองหารถยนต์มือสองหรือใครนะครับที่ชื่นชอบหรือชื่นชมการดูรถมือสองเป็นกิจวัตรนะครับหรือเป็นงานอดิเรกเนี่ย Subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับเรามาอย่างนี้เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ รถ คุณภาพรถยนต์มือสองคันนี้เป็นอย่างไรท่านพิจารณาเองเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปใหม่กับคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปต่อไปโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม